เมื่อวันที่ 15 ธันวาคมที่ผ่านมา ณ ห้องแก้วสารพัดนึก สภาธรรมกายสากล วัดพระธรรมกาย พระธรรมทายาทในโครงการอุปสมบท บูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ ประจำปีพุทธศักราช 2563 ได้เข้าฟังสัมมนาโครงการธรรมยาตรา เส้นทางพระผู้ปราบมารปีที่ 9 เพื่อให้ทุกรูปได้รับรู้ถึงความสำคัญของโครงการธรรมยาตรา เส้นทางพระผู้ปราบมาร อันเป็นภารกิจอันยิ่งใหญ่เพื่อจรรโลงไว้ในพระพุทธศาสนา ซึ่งนอกจากพระภิกษุทุกรูปที่ได้ตั้งใจมาบวชเพื่อฝึกฝนอบรมตนเองให้เป็นพระแท้แล้ว ยังจะได้ทำหน้าที่เป็นพุทธบุตรประกาศพระศาสนา สานต่อมโนปณิธานอันยิ่งใหญ่ของมหาปูชนียาจารย์
แต่ระหว่างที่ลงเรือสำเภา
ในการกอบกู้และฟื้นฟูพระพุทธศาสนาให้กลับมารุ่งเรือง
จำนวนมาก
และเป็นเนื้อนาบุญโปรดญาติโยม
เกิด
พุทธศาสนิกชน เหมือนยุคโบราณกาลที่ผ่านมา โดยการสัมมนาในครั้งนี้ได้รับความเมตตาจากพระครูสมุธานินทร์ ปุญญานันโท ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย
ข้างมหา
ได้บรรยายธรรมพิเศษในหัวข้อเรื่อง
กลางทะเลนั้น
ความสำคัญและความเป็นมาของโครงการธรรมยาตรา เส้นทางพระผู้ปราบมารปีที่ 9 ทางด้านพระครูธรรมธรอารักษ์ ญาณารักโข ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย ได้บรรยายธรรมพิเศษเรื่อง คุณค่าแห่งชีวิตในเพศสมณะ หลังจบการบรรยายธรรม พระธรรมทายาททุกรูป เกิดแรงบันดาลใจที่จะประพฤติธรรม และเข้าร่วมโครงการธรรมยาตราเส้นทางพระผู้ปราบมารปีที่ 9 เพื่อเป็นเนื้อนาบุญ เป็นอายุพระพุทธศาสนา และเพื่อบูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ ซึ่งถือเป็นบุญใหญ่ต้อนรับปีพุทธศักราช 2564 ครับ